ไปเกิดโบลายปันใดปีพอใดเอ็ดสิบพอพี่พอน้องเนาะม,มันก็นมีถทกเคสอยู่แต่ว่ามันเกิดโบลายอาศัยลูกขยันเอาละพี่น้องพอใดพอมันพอใดทักทายพี่ทักทายน้องน้ำ สวัสดีครับชักไทยกันย้ำเสิร์ฟซิเก่าละพี่น้องชักไถ่กันเสาวันที่สิบเก่ากรกดากมปีหกหกเดินทางเข้าป่าหาเก็บเพชรขึ้นเก่าละพี่นอ้นน 9, นงอ,งนนองมานนี้ไม้สีม้าืัอนี้มาปลาบันบกเนอพี่น้องสวัสดีทุกคนท,ทุกท่านพี่น้องทั้งพี่น้องเชาาไท่เชาเล่าแหละก็เช่าต่างประเทศมาหลุ่นน้ากันพี่น้องปาลาล่างปลาบันบกที่เดนทีมนันบอช่วงนี้ออกันบรรยากาศอุ้มคึมพี่น้องมานนี้ฝนหน่อย ปาหลุนน้ำกันพี่น้องปลาลางมาไม้ปลาบันบกพี่น้องเดินทางกับเจ๊เกตสองคนสวัสดีค่ะมาหลุนด้วยจ่ามันอีทีนี้ฝนตีดำบ่พอกันบรรยากาศอึมครึมคือเก่าล่ะพี่น้องฝนหย่อยเม็ดปะแปะปะแปะมาเนี่แต่เป็นฝนโมนักดอกอลาหลุนน้ำกันพี่น้องไม้ปลาบันบกทิมมี่บอเห็ดเด็ดยัง ดอกแรกแหงมันเป็นเพิงเขาหน่อยพี่น้องเพิงเขาหน่อยครู้ว่าเพิงเขาค่ำนะรู้เพื่อง่ายสิปีทั้งปีเฮ็ดเพิงอัินตัวนี้เพิงกระมินวะเมนจ้ะดอกบัวเหล่อเลยดอกขาอ๋อโคตรก็ลงเมนพี่น้องวันนี้งามแม่งเด้บาทนี่เอาขาเนาะเจเก็บเ็ดตาฝนอีกแล้วพี่น้องวันนี้แต่ก็เป็นฝนมอนัสดอกพี่น้องเป็นฝนปล่อย ตัวนี้เพิ่งล้างแตกเพิ่งแดงล้างแตกจ้าแดงดำมาพี่น้องสีเพชรหยาดเลยเด้อพี่น้องมันฝนย่อยเนาะอีกดอกนึงโอ้ยฝนเลยเศร้าเทินบว่าชิ็นพูดถึงบวชิล่องปลาต่ำกันนี้บุพพ์สีดำพี่น้องแดงพี่น้องสีมันสีดำมันดะมันมันงามแต่พี่เอ้ยเอากันตันเลย็กกว่าแดงพี่น้องกําลังขึ้นไหมเนี่ยเต้วยี่เลี่ยมตัวตะข่อยน้ำนี่ มนันแต่สีดำลอกอออตัวนี้พึ่งก็มินพี่นอ้องมินค่ะฝนกระหยอยพ่อฝนมือนเนี่ย <c oughs> สมเส้นขนาดนั้นฝนก็เป็นฝนบานักดอกพี่น้องเป็นอิทธิพลพาอยู่ละแต่ฝนกระทบก็คือสีบ่แห,งห้งดอกคือนี่ดินเด่น้อยล่ะพี่น้องเป็นฝนโปรยปายเอา้าข้าวกับดำนิดสีประมาณขา้าเนี่พี่น้องมาเนี่ย ฝุ่นหันมันดำใบมันขาวตอขึได้หรือไมออกไม่เหมือนแบบนี้แม่ไม่แยกเกศไม่ตองห่อไหวแม่มาจ้าฝุ่ขาวเกิดล่าเพราะเกิดล่านี่ลักษณะจังสีพี่น้องเนี่ยถ้าเป็นผึ่งขาวผึ่งขาวหรือว่าผึ่งไข่านี่ถ้าเพิ่นเป็นล่าจังสีนี่พี่น้องเอ้ยขมแบบ ดอกเดียวนี่ขมเบิดหมอเลยเด้อพี่น้องนี่ถ้กกักจนล่าเนี่ยอย่าเอาที่ขมขมแหง้งนี่มุขขนของดำดอกพี่น้องนี่ลาแสบแซบดูสียม,มะะันละสีโปโต,โปโต้คือพุทธายขีดีมากสีแดงหอนกับโปโต้สีกิวดำใส่สุดดำหอมเด้มอมาเนี่ยมันกับมันเฮ็ดดำมาเนี่ยผลดอกนางยางสวยเลยพี่น้องดอก่ายางงาม แตกนอปีนี้เห็ดตัวนี้ลายเนาะลายอีหลีย่อมรับเลยดำนี่ก็เป็นน้ำปีกันของ,งแล้วพี่นออุ้ยขึ้นจุ่มงามแทยขึ้งงจุ่มห้องงามมาในี้ปีเปิดไม่เลยนอ่นนี่เมีเามาเยนอมตะให้ใช้หูหม่องหงไม้แมนเด้อพี่น้องก็ะเบิดเกิดทั่วดอกนี่พอห้างนั้ <c oughs> นเพ้อบได้เกล็ดซวยซวยไปหน่อยหนึ่งวัปซีพัตเลยพี่ดอกนึ่งยอมงามพี่น้องนั่นนั่นยังแนมบ่เห็น ตามมิลลิขิดตัวนึงปวกดอกเดียวเนาะเมนจ้าคู่กับปวกดอกเดียวโผนขาเพิ่นพี่น้องแจงแสบไปเด้อพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเกิดบัวลายเห็ดปวกตัวนี้ก้อน้นาแหง่ก้อน้าแหง่ดอกแจงแง่ตัวนี้เพิ่นเกิดเป็นหมูพวกที่เพิ่นเกิดเป็นหมูได้เห็ดตัวนี้ตามหาห่มเห็ดเผือกดำหาเพื่อท่านเห็นหาบ่พอกดอน้ำหมากพี่น้องเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนพอได้แกงดอกน้องพี่น้องเล้ยงน้ำหมาก หยามได้นอสีหลากหลายเห็ดก็ได้ฝนก็ตกอยู่ดินก็ะซุ่มอยู่ซุ่มโคบหดอกนึงเอ้าฝรังดำอีกดอกนึ่งรักๆตัวนี้แหละนอค่ะแมนค่ะตัวตัวนี่ละไม่ต้องนอนแมนมันโอแมนอีกจุ่มหนึ่งหวาแมนเนี่ยสวยอยู่เอ้าขอสีขาวเลยพี่น้องมานขาวกับดำค่ายยุ้งมาเนาะจุ่มเนาะ บอทันฝนไปตองตีไปตองออกคอยเห็นนอหลอบตัวนี้่หลอกบานพี่นอคือโบย่างจักจ่อมนอโบย่างเลยเลี้ยงน้ำหมากดอกนึงปกติตัวนี้ก็บ่อึดนอมันเป็นน oh, ้ำปีมันเกิดว่าเห็นเลียมนึงวันนั้นดอกย่างงามไป้นองคือโบเกิดเป็นโมนอ โอ้ม่งตอมเพือ่อนตละเอต้วนี้ปงขาวปงไข่พี่นอ้องดอกบานแจงได้อยู่เด้อเป็ยังไงบ้าเอยู่นปูดดอกเดียวะอดอกยางงามเลยโอ้ยจ้าดอกอินเลได้รอคะเดี๋ยวจะหาคิดดอกเนาะแเมนอแค่ครูยางงามพี่น้องเวิงาอำตันนิ่เนอแกงนำหม,ม,มากมแจงได้อยู่ดอกเอี้ คนดอกมึงเอาเลยข้าเก็บเพชรบักดอกเดียวนี่เพราะไปเม่นบ่บ่ตัวกันแล้วหมาดี่ดวงเนาะสดน้ำหวานเนาะเก็บพักไปเด้อแกงไปให้แดงน้ำหมากน้ำแดงยิงครึ่งสดหวานดีเดุ้ิงขมินดอกย่างสวยอันตันนี่เนาะมากไปค้าอันตันดอกอันตันแหละุิงขมิน เห็ดหลังสัมจ้ะสัมเนาะตะคุนพอสัมเนาะอุ้ยคืองามแท้อุ้ยจุงงามแห้งอ่าสีเต็มผมเนาะหวานสองดอกพี่น้องงามเนาะงามได้เห็นหน้าหวานปกติเกิดเป็นโมใหญ่เอาให้เกิบ้างแน่มาเอาพี่กอนเนาะพญี่ปิ่มกอดที่หยบ เฮทบดินเกิดใหม่ป้ะน no ี why, why like shoe, uh ่เ huh. กิดใหม่แ uh ล้วคันแนวนี่คันแนวนี่เนาะโอ้ยคนเอิญเกิดใหม่โคตเด่นี่อันเกิดเก่าต้องเปื่อยไปแล้วเอ้าโอ้ยพี่นั่นโลกฮอน์นี่หูบ้านเมนโอ้ยเดี๋ยวได้ย่งโยพี่เมนพี่นุ๊กวันนี้แนะนำหาเฮดบดดินเด้อค่ะแต่ละมือว่าหงาดอเสียอย่างเดียวโดนฝนเนาะฝนกระสางยังงามอยู่เด้อจ้า อุ้ยพี่น้องเฮ้ยเกิดต่างพี่น้องปีีนเขาทานอ่ะเกิดแปลกๆตัวแหวกฤดูกาลกันพี่นี๋ไปยีเลี่ยมแมนเบิร์ดล่ะไปจะได้แกงแล้วแกงเพียงแล้วแกงใส่นมใหม่แสบเด้อนี่ผลดอกเลยเอากล่องเงี้ยงพี่น้องอุ้ยมาเป็นตาดอกเด้อวันยีเลี่ยมคุณเจ้าเนียมยังไงว่าเป็นดอกหนึ่งพี่ พอ่อ,พอเฮ็ดงามบนเอื่นผีเลยพี <c> ่แ <oughs> <c oughs> น่พี่พูนงามโอ้ยว่าอยากนั้มพ่อมองเฮาเก็บได้เนาะเจอใบไหนดิเหรอมีนันเจอไใยมีดซดใยได้นะ่ได้ถ้าพ่อเห็นห้อยเขาเคลียร์โฮมตะแบงวังหันเลยหน่อดอกใหญ่เพ่อกันยำบานอีกแล้ว นาเกดเอาไปใส่ปลาย่างหน้าคนเล่นแมนปลูกย่างหน้าอยู่ทงหน้าพี่น้องเริ่มใหญ่แน่และเหอะเพชรย่างอะไรนาเกดกอปลาตะแบงแดงนาแดงนาแดงนาปลาตะแบงเฮอะแดงแดงมากแดงมาโอ้หูคืองามเด้ปลางที่มีหลายๆเนี่ยน้ออีกดอกนึงมีแดงน้ำหมากแดงน้ำหมากตัวนี้แบบหนาแมนจ้ะอีกดอกนึงเกรื่องหนึ่งคนกินอีกดอกนึงแดงน้ำหมาก เอาถูกเคสคือเก่าล่ะพี่น้องวันนี้โดนฝนเนาะฝนทุกข้ามเลยดินกระเด็นใส่แล้วดินหลุดมาตาใหญ่หมดเลยเนี่ยน้ำหมากก็เก็บพี่น้องเก็บไปก่อนเนี่ยน้ำหมากอาย่ยังไงเก็บเก็บตัวงามงามดีกำลังโกบเนาะ ดอกง่ายดอกนาไว้เห็ดตแต่เลือกกว่าในปันขอละโงกพี่น้องตัวตะกันนั่อยู่เลยเน้อพอได้เจริงโมจังแต่ก็ยังดีพ่อได้เก็บด้วยอยู่พี่น้องแต่เกิดบโบลายปันใดปีพอได้เอ็ดสิบพ่อพี่พ่อน้องเน้อก็มีทุกเคสอยู่แต่มันเกิดบโบลายอาศัยลูกขยันเอาละพี่น้องพอได้พ่อมันพอได้ทักทายพี่ทักทายน้องนั่ม ดอกงาพีนองเป็นแดงหนำหมากผงชูน่้ำดอกชูนขายไหมดอกแดงหนำหมากแต่ว่าดอกงามพี่น้องดอกเป็นดาดอกสมบูรณ์ด,ดีเนาะเป็นน้ำปลาคือกันแดดน้ำปลาน้ำปลาดอกน้อยต้นเปื่อยเนาะแม่น่าดอกแดงต่ำพี่น้อง เดี๋จะบนขาต่อยก่อนนี่ยเป็นริมไม่ขาใหญ่่นากดอกงามได้ไปหนองทั้งนี้ผุนขาอือกลางข้างเลยเนาะมาทา้งในเห็ดดอกเก็รวมพอมีเนาะมีเลแต่ลักๆักิเป็นเห็ดแดงนะพี่น้องแดงลำมากเนาะมาทั้งในมันแต่เห็ดดอกเด้อบาทนียแกงแีงไปแดงเนาะแดงลังแตกเนาะแดงลังแตกผู้อยากได้ลายๆได้แกงหวานแต่ได้เห็ดตัวนี้ผุ่นดอกหนึ่ง ไหนบ่มีเสียงคนรเล่นกันเลยว่ามันมีแต่หมาไก่ป่านนี่ยังมีอยู่จุ่มอ้าะคืออยู่จุ่มเดียวแค่เก็บยางงามเลยเฮือนยาก็ลูกไผ่ยังไข่อยู่ยังฝ่อเลยอยู่เนาะเฮือนอู้สีแหมอืมเนาะยางน้ำหมากเก็บยางเดียวเอามันยางเดียวเด้อพี่น้อนเลยจุ่มเนาะยางน้ำหมาก ยังคีมันแต่สีดำสีแดงก็ตรงมัน,นไงแม่เฮ <c oughs> ้อแดดแจ้มเลยพี่น้องมาเนี่ยสรุปพายุบอมีตามประสบการณ์การเข่าปลาเก็บเพ็ดกระขาดคิดว่าจังส่ะพี่น้องปกติถ้าเกิดสีมีพายุฝนมาแบบนักแบบแห้งนี่เฮ็ดสี่เกิดแบบบ้าคั่งแต่นี่เฮ็ดเกิดแบบย่างเป็นย่างค่อยได้ค่อยมนัน <c oughs> ผมก็คิดว่า พ่ยบ่มีไปมากกับสลลายโตไปแม่นอีลีพี่น้องสําหรับยอดใดยอดมันมันนี่กับพ่อได้อยู่ได้กินคือเก้าละพี่น้องในบลายปันไดอาศัยขยันยางเอาหล่ะพี่น้องถือว่ามานันสำเนียงอ,อยู่เก็บไปเก็บมากเกือบเต็มกระตาเนาะเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีเด้อพี่น้องมัอน,นี่ส <laughs> ีดาไว้ข้างล่างมันนี่ส่วนคลิปกับสิเป็นเฮดผึ่งดํหละพี่น้องต่อมาก,กับเป็นเฮด ดอกเพ็ดดินเพ็รร่วมทั่วไปลังหมกก็ได้มานิดหน่อยฝุ่นเขาก็ได้มานิดหน่อยเอ้กระมันพอไดไดยูไดกินอยู่พี่น้องหลังจากนี้ก็เมยแลละพี่นอ้องก็คขึ้นซีเ็นกับบานมาเนี่ยอหลุ่นน้ำกันคลิปใหม่เหมือใหม่ชื่นชอบวิดีโออย่างไรก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคุณท่องปลาท่องปลาขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกกาทติชม ไปลอดหลุนน้ากันคลิปไม่เหมือไม่มไมพี่นอ้องกากันหลุนแล้วหลุนอีกอยู่กับยาเกตว่าพายุสีมาสิได้เก็บเฮ็ดโม่ใหญ่ปรากฏว่าบบแมนน้อยยาเกตพายุพายุคึม <laughs> คึมแล้วก็เป็นฝนปล่อยปลายแล้วก็หายไปพี่น้องคือการกับเห็ดเกิดนั่นแหละฮะว่าบบเป็นลัพี่น้องธรรมชาติบบมีไฟปั่นแตงได้ก็คอยรอดหลุนผลล่าช่วงบุมบุมช่วงมีฝนมาผาลลับพี่น้อง คอยหลุนมังกรไม่กับความบัลังการของเห็ดช่วงนี้กับซิมีเก็บปลาปลายพ่อได้พ่อ,พ,อพี่พ่อน้องเจีงสี่ลับพี่น้องเรื่อยๆหลังจากนี้กับกลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้ไอยาเกตสวัสดีค่ะอะคอยล่อหลุนน้ำยาเกตกับคนสองปลาใหม่พี่น้องมือนวันสิไปหมายใดว่าม,มานันสิซำไดแต่กับมันทุกเมื่ออยู่ดอกพี่น้องแต่ใส่คั้วมัขยันเนี่ยจักหน่อยนึงกว่าสิได้สิมนันขย,นยันยา,นยางขย,นยันยาง เอาครับบ้านกนพี่น้องมาเนี่ขอบคุณทุกไร่ทุกแช่พี่น้องสวัสดีครับ